หนึ่งนะวันนี้นะ อี พี ที่ร้อยสามอุ้ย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 อะไรอะพันสองอยู่ดีมาพันสองตกใจ อุ้ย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 เอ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 อุ้ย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 พันสองอีกแล้ว ขอบคุณด้วยค่ำไหนแล้วอุ้ยเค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 ว้าวเก้าร้อย ไป เอออุ้ยสี่ร้อยห้าสิบ
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อู้ คามุย ไปแล้ว
เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้พบกับบางอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะกะ สล็อตฟาโรหนึ่งนะฮะนี่มาฟาโรหนึ่งนะวันนี้นะ อี พี ที่ร้อยสามอุ้ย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 อะไรอะพันสองอยู่ดีมาพันสองตกใจโอ้ย โอ้เราเปิดประเดิมมาด้วยทุนพันสามพันห้านะโอ้ตกใจเลยเมื่อกี้โอ้กำลังเปิดคลิปเลยบ้าเอ้ย โอ้ยมาอีกแล้วร้อยห้าสิบนะ มา อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะคุณผู้ชมนะ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามอยู่นะ เก้าสู่สี่ร้อย Subscribe ไปแล้วผู้ติดตามอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหขอบคุณมากนะคุณผู้ชมนะโอ้สี่ร้อยซับด้วยขอบคุณจริงๆเลยจากใจจากใจ โอ้โหขอบคุณมากครับผมนะเอออ่ะฝากตามอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะโอ้สี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะเมื่อกี้ โอ้โห ขอบคุณมากจริงๆนะเออไป ไปลุ้นโบนัส โอ้โหไม่มานะคุณผู้ชมนะสาวทุน สามพันห้าร้อย ของเรานะตอนนี้ขึ้นมา สี่พันแปดร้อย แล้วนะเลทหนึ่งนะครับผมนะ เราก็หมุนออโต้ไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม <coughs> เอามา ฮึบโอ้โหไม่มาว่ะ อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบเร็วนะครับผมนะวันจันทร์เปิด เปิดสัปดาห์ใหม่นะโอ้โหแป๊บนึงขอแห้งขอกินน้ำก่อน อุ้ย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 เอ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 อุ้ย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 พันสองอีกแล้ว อุ้ย วันนี้มาเด็ดจังอะเฮ้ย <coughs> อู้เด็ดไปเด็ดไปบางทีอะเด็ดไปน้องเด็ดไป โอ้ อี พี ที่หนึ่ง ร้อยสามสิบของเรานะครับผมนะ หนึ่งร้อยสามสิบของเราขอปังๆหน่อยแล้วมา ไอ เริ่มสัปดาห์ใหม่นะคุณผู้ชมนะเป็นไง สดชื่นกันไหมวันจันทร์ขอให้สดชื่นกันนะสดชื่นมาสดชื่นเร็วๆทุกคน แข่งขันดึงดังดึงดังเร็วๆตั้งใจทำงานกันนะทุกคนนะ <laughs> เออตั้งใจทำงานกันอย่าท้ออย่าแท้ ชีวิตคนเราไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปเอ้ยโอ้โหหกสิบนะโอ้โหมาใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผมนะสำหรับคนที่ติดตามอยู่ก็ติดตามต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับขอบคุณมากจริงๆเลยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับนะ โอ้โห มีบางคนบอกอะไรนะติดตามบางตลอดเลยอะไรเงี้ยโอ้ขอบคุณมากจริงๆนะโอ้ยขอบคุณจริงๆ ไม่รู้จะ ขอบคุณด้วยคำไหนแล้วโอ้เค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 ว้าวเก้าร้อย โอ้ยได้มาว่ะแก๋วเลยว่ะคิวมาว่ะโอ้โหเพิ่มมาเป็นเจ็ดห้าแล้วนะครับผมนะ โอ้ยรวมพันเจ็ดห้าเลทศูนย์จุดห้านะครับผมนะ เปลี่ยนบ้างเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น เปลี่ยนเพื่อเคล็ดไม่ได้เคล็ดขัดยอกนะ <laughs> เคล็ดเคล็ดนี่แหละเคล็ดนะ อุ้ยเคว่ะเอ้ยเคกับว่ามาสองร้อยยี่สิบห้านะเมื่อกี้นะ มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับไม่หวั่นหรอก ไม่หวั่นหรอกอุ้ยเคมาอีกแล้วโอ้ยเคมาเยอะนี่วันนี้ เออเคมาเยอะนะเคแอบมาเยอะนะ ไป ไป เออโอ้ยสี่ร้อยห้าสิบ มาเรื่อยๆเลยนะ เออได้เรื่องอยู่นะได้เรื่องอยู่นะเออมาเลทหนึ่งไปเลทหนึ่งเหมือนเดิมแต่เป็นห้าสิบ ปึ๊บ โอ้ยมาร้อยยี่ ปึ๊บลงมาไม่มาเว้ย ยังไงยังไง ปึ๊บเก้าเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้นะแปลว่าได้นะเออ โอ้ได้อยู่ไม่ใช่แปลว่าไม่ได้นะได้อยู่นะ ได้อยู่ก็แปลว่าได้นะเออ จะมาได้อยู่ได้อยู่อะไรไม่ได้เออ เฮ้ยเก้าโอ้โหไม่มาว่ะ อะไรครับเนี่ยเอ้ยเก้าว่ะเก้ากับสิบว่ะได้มาร้อยห้าสิบ อ้าวว่ะ ก็มาดีครับก็มาดีฮูฮู โอเคโอ้โหไม่ได้เลยโอ้โหเงียบจึ๊บเลยเงียบกึบเลยเงียบกึบเลย อะไรเนี่ยเหลือห้าพันสามแล้วเนี่ยเอ้ย ห้าพันสองแล้วแต่รั่วรั่วเกินเหลือห้าพันสองแล้ว เฮ้ยจะลงสี่พันเก้าแล้วไอ้บ้า ห้าพันสามว่ะ ห้าพันสองเฮ้ยโบนัสลุ้นลุ้นโอ้โหไม่มา วันนี้ไม่มาเลยมันไม่ได้เฉียดหรอโบนัสอะ ขอหน่อยดิ ขอหน่อยขอหน่อยเคยใน TikTok นะที่มันแบบ ไอ มีเสียงอะเสียงสั้นๆอะขอโบนัสหน่อยได้ไหม <laughs> เออขอโบนัสหน่อยได้ไหม อยากได้โบนัส <laughs> โอ้โหยิ่งเล่นยิ่งเล่นยิ่ง เหมือนคนอินเดียนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโบนัส โอ้ไม่มาอีกแล้ว อะไรวะ มันรอไปไปไปมันรอไว้แจกใครวะโบนัส ถามจริงๆเหอะ โอ้โหสี่พันห้าว่ะ ต้องลุ้นได้ตรงนั้นได้ปะ เออมาดิวะ ตั้งนานตั้งนาน ต้องให้โมโหตลอดเลย ต้องให้โมโห <laughs> โอ้โหหกร้อยสี่สิบโอ้จานจาน มาว่ะจาน ห้า ครั้งที่หก เฮ้ยไม่มาว่ะครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปดไป โอ้จานไม่มาเลยเหรอจาน เฮ้ย เออมาเจ โอเคสิบเอ็ดมา โอ้โหจานมาแค่เจ็ดร้อยหกสิบจะรั่ว โอ้โห จะรั่ว อะไรครับเนี่ย โอ้ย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  ยังไงยังไง ยังไงยังไง สี่เก้าเจ็ดแปด สี่เก้ายี่สิบแปดสี่แปดเจ็ดสิบแปดโอ้ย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 ตกใจเมื่อกี้ อึ๊บ เอ้ยมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้หกร้อยหกร้อย โอ้ยได้เลยได้อยู่ได้อยู่ได้เลยได้เลยเนี่ยไม่ได้อยู่ละ ได้เลยคิวมาสี่สิบเอ้ย ห้าสิบสองปึ๊บ เออ เอ้ยเอ้ย ยังไง เอ้ย ห้าพัน ลุ้นลุ้นนะนี่ลุ้นอยู่นะนี่ โอ้ยไม่มา อะไรวะ เฮ้ย แล้วยังไงสี่พันแปด เอ้ยไม่มา สี่พันเจ็ดก็ยังไม่มา เอ้ยมาอยู่สะดุ้งนิดหน่อยสะดุ้งนิดหน่อย มาสี่พันหกแล้วอ่ะเฮ้ย อะไรนี่ โอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับโอ้โหเมื่อกี้เกือบโอ้ย แค่ตัวเดียวเท่านั้นว่ะ โอ้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเมื่อกี้แบบแตกยับยับเลยอ่ะบอกเลย ไป ศูนย์จุดห้าได้ปะ ปึ๊บ โอ้ ไม่มาเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ยขอหน่อยดีเอ้ย โอ้โห ไม่มาเลยว่ะ อุ้ยเก้าสิบ สะดุ้งอยู่นิดนึง เลทหนึ่ง แบบเป็นยี่สิบห้าแล้วก็หมุนไปนะทุกคน ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว ลุ้นไม่ไหวนะ เอ้ยมาร้อยห้าสิบตกใจ โอ้โหสี่สิบเอ็ดเอ้ยมาอยู่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดก็คือโอ้โหเหลืออยู่สี่ศูนย์เฮ้ยจะรั่วเออเจ็ดสิบห้า โอ้ยมาห้าสิบ ยังไงครับเนี่ยเออสิบห้า ปึ๊บยังไงอุ้ยโบนัสมาอุ้ยอุ้ย โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้เลยได้เลย มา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 ลุ้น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  ครั้งที่สี่นะคุณผู้ชมนะครั้งที่ห้าไปเอ้ยอะไรนี่ครั้งที่หกเฮ้ย จะบ้า เฮ้ย ถามจริง โอ้โห ครั้งที่สิบไปโอ้โหได้เจแค่นี้เหรอ โอ้โหสิบสอง โอ้คิว สิบสามสิบสี่ เอ้ย อะไรโอ้ โอ้ฟาโล อะไรครับเนี่ย ฟาโลอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยคุณฟาโล โอ้จบแล้ว พอเถอะ เอาอุ้ยมามามาเฮ้ยเฮ้ย ลุ้นโบนัสโบนัสขอโบนัสเนอะ เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยโอ้ขอเล่นเล่นมาเฉยโอ้สองเท่าสิบสี่ครั้งไอเวทเอ้ย มือจับอะไรเนี่ยสองเท่าเนี่ยเออ อยากได้สักสี่เท่าอ่ะ โอ้โห ไม่ได้อุ้ยมาอุ้ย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  พันสองพันสี่พันหกพันเจ็ดพันแปดโอ้พันเก้าเฮ้ย ได้เลยได้เลยโอ้โห ได้อยู่คุณผู้ชม สุดยอดสุดยอด ยังไงฮะ สิบสอง สิบสามไป สิบสี่สุดท้าย โอ้พันเก้าคุณผู้ชมนะ โอ้โห อ่ะ โอเคนะคุณผู้ชมนะประมาณนี้ดีกว่านะ ไม่ไหวแล้วทุนสามพันห้าของเราได้มาหกพันสามแล้วก็โอเคอยู่นะ พอเท่าตัวหนึ่งอยู่นะครับผมนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผมกดแจ้งเตือนให้ด้วยนะไม่ให้เป็นการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมนะอู้ลุ้นเหนื่อยเลย คอแหบเจ็บคอมาแล้วเนี่ย <laughs> โอเคติดตามกันได้ทุกวันนะห้าโมงเย็นนะครับผมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมนะขอบคุณมากสำหรับสี่ร้อยซับด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากไปแล้วนะครับสวัสดีครับ